สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Review บ้านๆกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวอาชีพที่ผมได้ไปทำมานั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นอาชีพที่ใครหลายๆคนอาจจะไม่คิดไม่ฝันว่าผมจะได้ไปทำนั่นเองนะครับ ก็เป็นอาชีพที่เรียกว่าไงดี ไอ ที Support แล้วกันเนาะ คอย Support เกี่ยวกับเรื่อง ไอ ที ต่างๆนะครับ คอยดูแลเรื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องเสียงอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ ก็ไปทำอยู่ที่โครงการหลวงนะครับ ตอนนี้ก็ทำมาได้ หก เดือนแล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่าการไปทำงานที่นี่นะครับ ตอนแรกจริงๆแล้วเนี่ยเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายงาน ตอนนั้นนะผมหางานใหม่อยู่ แล้วผมยื่นตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ร้านเนาะ หัวหน้าร้านนั่นเองผู้จัดการร้านเกี่ยวกับร้าน Outlet โครงการหลวงก็จะคอยดูแลผลิตภัณฑ์ต่างๆคล้ายๆกับเจ้าหน้าที่พนักงานเซเว่นแต่เป็นผู้จัดการร้านนั่นเองนะครับ แต่ว่าพอดีพอไปสัมภาษณ์ปุ๊บเฮ้ยเรามองว่าทำงาน หก วันเงินเดือนให้ หมื่นแปดพัน สวัสดิการถ้าผ่านโปรนะครับก็จะได้บรรจุทันที แต่ผมมองว่าแบบทำงาน หก วันแล้วต้องเข้างานก่อน แปดโมงก็ต้องมาประมาณ เจ็ดโมง เลิกงานก็หลัง หกโมงก็เกือบทุ่มหนึ่งซึ่งผมมองว่าเฮ้ยเงินเดือน หมื่นแปดพัน ทำงาน หก วันโอ้ สำหรับผมผมมองว่ามันไม่ไม่ค่อยคุ้มนะในความรู้สึกส่วนตัว ซึ่งผมก็เป็นคนที่แบบเคยทำงาน หก วันมาก่อน แล้วก็ไม่ไม่โอเคกับตรงนี้ก็เลยแบบปฏิเสธเขาไป แต่เขาก็ได้ยื่นมาอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือตำแหน่งของ ไอ ที Support นั่นเอง เพราะว่าเขามีการสร้างนะครับห้องนิทรรศการที่จะแบบคนเข้ามาดูเรื่องราวเกี่ยวกับมูลนิธิโครงการหลวงนะครับว่าทำอะไรบ้างและมีเกี่ยวกับอะไรนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็อ่ะโอเคเราทำตรงนี้เราโอเค เพราะหนึ่งใกล้บ้านทำที่มอเกษตรนะครับอ่ามอเกษตรบางเขนเอง และสองเงินเดือน หมื่นแปดพัน ก็โอเครับได้สามนะครับก็เป็นงานที่ผมถนัดซึ่งเกี่ยวกับพวก ไอ ที อิเล็กทรอนิกส์เรียนรู้เพิ่มเติมได้ครับผมไม่ติดส่วนสี่นะครับก็เป็นเรื่องของการทำงานแค่ห้าวัน แล้วก็อยู่ตามราชการทั้งหมดเลย อันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยนั่นเองนะครับก็วันทำงานนะครับก็วันแรกที่ไปทำงานก็บอกเลยว่าเข้าไปดูนะครับว่าช่วงนั้นเขาไปช่วงก่อร่างสร้างตัว ก็ไปดูสถานที่ต่างๆว่าตอนนี้เขากำลังจะทำอะไรเอาอะไรมาติดตั้งก็ช่วยพี่ๆเขาคอยดูแลและ support ไปนั่นเองนะครับรายละเอียดงานตรงนี้คือต้องบอกว่าหน่วยงานราชการเนี่ยไม่ค่อยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง ไอ ซี จะเท่าไหร่นะครับเรื่องของระบบเรื่องของอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเขาไม่ได้ใช้ของทันสมัยมากมายอะไรเพราะฉะนั้นเรื่องการดูแลจึงไม่ยากนั่นเองนะครับผมก็เลยมองว่าโอเคไม่ใช่เรื่องยากผมพอดูแลได้แล้วก็สามารถช่วยเหลือผู้พี่ๆที่เขาทำงานอยู่ณปัจจุบันได้นั่นเองนะครับก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรแต่สิ่งที่ผมมองว่าอาจจะไม่ได้อะไรจากตรงนี้นะในความรู้สึกส่วนตัวคือการพัฒนา skill ส่วนตัว การพัฒนา skill ส่วนตัวเนี่ยตอนที่ผมอยู่นะครับก็คือมีเรื่องแค่ถ่ายรูปแล้วก็มีเรื่องของเกี่ยวกับการอัปเดตคอมพิวเตอร์ลงโปรแกรมต่างๆอะไรเงี้ยไม่ได้เขียนโปรแกรมไม่ได้เขียนโค้ดเพราะเราไม่ได้จบมาโดยตรงเนาะดูแลเครื่องเสียงก็ได้ความรู้เพิ่มเติมมาเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้ทักษะอะไรเพิ่มเติมมากไปกว่านั้นเลย ก็อยู่มาหกเดือนผมก็รู้สึกว่าเป็นงานที่สบายด้วยความที่ว่าเป็นกึ่งราชการอยู่แล้วก็เลยมองว่าโอเคเป็นงานที่สบายแล้วก็สนุกพี่ๆทุกคนนิสัยดีครับแล้วก็เพื่อนๆร่วมงานทุกคนก็นิสัยดีด้วย จะมีรุ่นราวคราวเดียวกันที่เข้ามาพร้อมผมก็มีนะครับ gen เดียวกันไล่ๆกัน แล้วก็มี gen ที่อายุมากกว่าที่อาจจะเป็น gen baby boom ก็มีมั้ง gen ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ ก็มีให้เห็นแต่โดยรวมก็คือพี่ๆทุกคนนิสัยดีมากครับแล้วก็สวัสดิการที่เนี่ยคือเขาก็มีแบบสวัสดิการให้พนักงานซื้อของในเรทราคาที่เป็นสำหรับพนักงานหรือในการทำงานที่โครงการหลวงเนาะที่จัดที่เซ็นทรัลเวิลด์ผมก็ได้ไปร่วมงานนะครับเป็นคนตักไอติมเนาะตักจนปวดแขนปวดข้อมือไข้ขึ้นเลยทีเดียวอันนั้นก็เป็นสวัสดิการก็จะได้รับเงินเพิ่มในการไปออกงานอีเวนต์นั่นเองนะครับซึ่งผมมองว่าโดยรวมแล้วก็คือเป็นที่ที่อยู่สบายใจใช้คำว่าสบายใจและสบายกายนะครับผมมองว่าตั้งแต่อยู่มาที่ทำงานหลายๆที่เนี่ยที่เนี่ยผมรู้สึกโอเคกับทุกๆคนมากนะครับก็เลยอาจจะขอออกมาก่อนแล้วรอว่ามีงานเยอะกว่านี้อาจจะขึ้นไปทำที่เชียงใหม่ที่เป็นศูนย์ใหญ่นะครับเพราะว่ากรุงเทพจะเป็นศูนย์รองจากทางเชียงใหม่นั่นเองเชียงใหม่เนี่ยมูลนิธิโครงการหลวงมีหลายดอยมากนะครับถ้าใครไปศึกษาก็จะเห็นว่าเอ้ยเขามีดอยต่างๆว่าอ่างขางดอยอินทนนท์ดอยต่างๆจะมีศูนย์อยู่นั่นเองนะครับพวกศูนย์เหล่านี้จะมีศูนย์การเรียนรู้แล้วก็มีเกี่ยวกับการผลิตผลของเขานะครับต่างๆอยู่นั่นเองซึ่งใครได้ลองไปเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนก็อยากให้ลองไปเที่ยวดูนะครับแล้วก็ลองดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเนาะที่เชียงใหม่เนาะส่วนที่กรุงเทพเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการนำผักจากเชียงใหม่ลงมานะครับสดใหม่ทุกวันเลยข้ามคืนลงมาเลยเขาออกจากนั่นเย็นมาถึงนี่เช้านะครับก็คือค่อนข้างจะสดใหม่อย่างแน่นอนรับประกันได้แต่ของที่กรุงเทพที่จะเราจะผลิตก็จะมีเรื่องของดอกไม้แห้งอดอกไม้สดแล้วก็จะมีเรื่องของข้าวเกรียบนะครับก็ลองมาชิมกันได้นะครับที่สาขาเกษตรนะครับบางเขนนั่นเองนะโอเคพูดกันไปโดยรวมละเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับสิ่งตำแหน่งที่ผมไปทำเนี่ยผมอยากจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับเรื่องของที่ผมไปทำมันเป็นเรียกว่าตำแหน่งสัญญาจ้างอ่าตอนนี้เราก็จะเริ่มเข้าเนื้อหาหลักละผมต้องหยิบโพยขึ้นมาอ่านละโอเคครับในเรื่องของการจ้างงานนะครับก็มีหลากหลายรูปแบบส่วนผมที่ผมเจอนะเป็นหนึ่งในรูปแบบทั้งหมดที่ผมจะจะเล่าให้ฟังในวันนี้รูปแบบที่ผมเจอเป็นเรื่องของสัญญาจ้างสัญญาจ้างเนี่ยเป็นการสัญญาตกลงระหว่างนายจ้างและลูกจ้างนะครับของผมเป็นสัญญาจ้างทุกๆสามเดือนของใครบางคนอาจจะเป็นทุกๆหนึ่งปีมัดจำนะครับของผมเป็นทุกๆสามเดือนแล้วก็บางคนอาจจะเป็นทุกๆเดือนแล้วก็ต่อโปรไปเนาะจะเป็นแบบนี้ซึ่งการจ้างงานนะครับมีหลายแบบขึ้นอยู่กับความพึงพอใจระหว่างลูกจ้างและนายจ้างนะครับตามกฎหมายแล้วเนี่ยจะแบ่งออกเป็นการจ้างงานประจำก็คือพนักงานประจำพนักงานเงินเดือนทั่วไปต่อมาก็จะเป็นพนักงานชั่วคราวก็คือพวกพาร์ทไทม์นั่นเองนะครับและอย่างต่อมาที่ผมเป็นก็คือพนักงานจ้างตามสัญญาจ้างนั่นเองนะครับสามอย่างนะครับแล้วก็มีอย่างที่สี่จะเป็นจ้างเหมาบริการซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยมันจะมีความคาบเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์เนี่ยจะไม่ได้ขึ้นตรงต่อใครนะครับแต่ว่าผมอะยังขึ้นตรงต่อบริษัทอยู่เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเรียกว่าสัญญาจ้างแต่ถ้าฟรีแลนซ์จะไม่มีสัญญาจ้างแล้วรับเงินเต็มจำนวนนะครับของผมก็รับเงินเต็มจำนวนไม่มีประกันสังคมให้แต่มีสัญญาเซ็นรับเงินทุกเดือนนั่นเองนะครับอันนี้คือหนึ่งที่แตกต่างกันแล้วก็สองคือผมจะต้องเข้าออฟฟิศทุกๆวันซึ่งแตกต่างจากฟรีแลนซ์คือไม่ได้เข้าออฟฟิศนั่นเองนะครับพนักงานประจำทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วว่าเป็นการทำงานประจำนะครับตามสัญญาจ้างที่ได้คุยกันตั้งแต่ต้นว่าทำงานกี่วันกี่ชั่วโมงได้รับรายจ้างเท่าไหร่แล้วก็จะมีการนำส่งประกันสังคมให้นั่นเองนะครับอ่านี่คือการทำงานประจำทำงานพาร์ทไทม์ก็มีเหมือนกันส่งประกันสังคมให้ทำงานกี่วันกี่ชั่วโมงคิดเป็นเงินเท่าไหร่ก็ตามที่ตกลงกันแล้วคุยกันก่อนรับสมัครนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็น สองอย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นและอย่างที่สามคือสัญญาจ้างอย่างที่ผมบอกอย่างของผมสัญญาจ้างทุกๆสามเดือนพอหมดก็ต่อโปรไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้บรรจุซึ่งตอนที่ผมทำอยู่เนี่ยตำแหน่งที่มันจะบรรจุมันยังไม่มีว่างให้บรรจุนั่นเองนะครับอาจจะต้องต่อโปรสัญญาจ้างไปเรื่อยๆก่อนอย่างของเพื่อนผมอยู่จุฬาเขาก็จะเป็นสัญญาจ้างหนึ่งปีหนึ่งปีก็ห้ามออกก่อนเพราะว่าติดสัญญาอ่ะเห็นไหมสัญญาจ้างแต่ละอย่างแต่ละที่เนี่ยไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับการที่คุณเซ็นสัญญากันอย่างของผมเป็นการสัญญาแบบปากเปล่าก็จะไม่มีข้อผูกมัดต่อกันแต่อย่างของเพื่อนผมของทุจุฬานั้นจะมีเอกสารให้เซ็นสัญญาจ้างนะครับเป็นมัดจำตัวหรือว่าเรียกว่าเป็นข้อผูกมัดนั่นเองอ่ะใช้คำนี้แล้วกันเพื่อเพื่อนๆเข้าใจง่ายมันมีข้อผูกมัดนะครับในตัวสัญญาว่าห้ามออกก่อนหนึ่งปีแบบนี้แล้วก็อย่างที่สองที่ผมจะให้ดูเป็นตัวอย่างก็คือเรื่องของรถไฟฟ้านะครับที่ผมเคยได้ไปสัมภาษณ์อันนั้นก็เป็นสัญญาจ้างเหมือนกันจะเห็นได้ว่าเขาระบุว่าห้ามออกก่อนหนึ่งปีถ้าออกก่อนคุณจะต้องจ่ายเงินนี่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 เป็นค่าอบรมค่าเสื้อผ้าค่านู่นค่านี่ค่านั่นอ่าเห็นไหมนี่คือเงื่อนไขนะครับสัญญาจ้างแตกต่างกันนะเรื่องสวัสดิการสวัสดิการก็ตามที่ผมเล่าไปเลยครับว่ามันแตกต่างกันแล้วแต่เจ้านายและลูกจ้างตกลงกันนั่นเองนะครับมันก็จะมีคนที่สงสัยอีกว่าระหว่างอัตราจ้างและจ้างเหมาเนี่ยเหมือนกันไหมอย่างของผมเนี่ยเขาจะเรียกว่าจ้างเหมาหรือว่าสัญญาจ้างแต่อย่างอัตราจ้างเนี่ยจะเป็นเหมือนกับพวกครูข้าราชการที่เขาจะใช้คำเรียกนี้กันนะครับที่ผมไปหามานะเขาบอกว่าอัตราจ้างนะครับหมายถึงค่าตอบแทนที่ตกลงกับผู้ว่าจ้างตกลงที่จะให้ผู้รับจ้างนั้นหรือพนักงานทั่วไปเป็นตามกำหนดนะครับจำนวนเงินระยะเวลาปริมาณงานคิดเป็นรายวันรายเดือนรายชั่วโมงนะครับตามผลงานอัตราจ้างเนี่ยสามารถใช้ได้กรณีที่เป็นการจ้างงานในลักษณะต่างๆไม่ว่าจะเป็นจ้างงานระยะสั้นระยะยาวหรือตามสัญญาจ้างเหมานะครับหรือจะเป็นการจ้างพนักงานประจำอันนี้ก็จะเรียกว่าอัตราจ้างนั่นเองนะครับมีอัตราให้จ้างคนเพิ่มนั่นเองอ่าแบบนี้นะให้เข้าใจกันง่ายๆดูก่อนนะครับตอนที่สมัครเนี่ยอ่านให้รู้เรื่องนะครับว่าเขาเรียกว่าอัตราจ้างจ้างเหมาหรือว่าพาร์ทไทม์หรือประจำอะไรยังไงลองอ่านก่อนที่จะสมัครงานอย่างต่อมาก็จะเป็นสัญญาจ้างเหมาจ้างเหมาเนี่ยอย่างที่ผมเป็นว่าเอ้ยจ้างเหมานะทุกอย่างเนี่ยจะ cover อยู่ในเงินเดือนแล้วก็อย่างเช่นเงินเดือนหมื่นแปดจะรวมอยู่ในค่าประกันสังคมที่คุณจะต้องไปส่งเองรวมอยู่ในค่า โอ ที ที่จะไม่มีให้เพราะฉะนั้นรวมอยู่แล้วนะครับ หมื่นแปดพัน นี้อ่ะฟังไว้นะฟังให้เข้าใจสัญญาจ้างจ้างเหมาเนี่ยคือสัญญาที่ผู้ว่าจ้างนะครับและผู้ถูกรับจ้างเนี่ยให้ทำงานและบริการตามข้อตกลงโดยที่ผู้จ้างรับผิดชอบทั้งหมดงานทั้งหมดเลยนะผู้จ้างเนี่ยเขาจ้างเราให้เราทำงานทั้งหมดในขอบเขตที่เขามอบหมายให้ฟังนะครับแล้วก็เป็นขอบเขตที่เราทำการตกลงกันไม่ว่าจะด้วยทางวาจาหรือด้วยทางลายลักษณ์อักษรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการที่มีสัญญาจ้างเหมาเนี่ยผู้รับจ้างเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานนะครับและดำเนินการตามสัญญาอย่างอิสระใช้คำว่าอิสระนะเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยคุณจะออกเลยก็ออกได้ถ้าสัญญานั้นน่ะเขียนว่าคุณสามารถออกได้เลยหรือว่าต้องบอกก่อนกี่วันนั่นเองนะครับไม่ได้ผูกมาเป็นปีหรือเป็นเดือนนั่นเองนี่คือคำว่าอิสระนะแล้วก็อย่างเช่นคุณทำงานเสร็จแล้วจ่ายเงินหลังทำงานเสร็จหรือเป็นค่างวดงวดต่อหน้างานไป เห็นไหมครับมันจะระบุชัดเจนนะว่าการจ้างเหมาเนี่ยเหมือนเป็นการจ้างเหมามาผมจ้างเหมาคุณมาทำอีเวนต์หนึ่งงานหนึ่งโปรเจกต์นี่ก็เรียกว่าจ้างเหมาหรือผมจ้างคุณเหมามาสามเดือนเนี่ยคุณมาทำงานกับผมหนึ่งโปรเจกต์นี่ก็เรียกว่าจ้างเหมานั่นเองส่วนอัตราจ้างก็คือเขามีอัตราที่เขาจะจ้างเงินคุณนะครับมีเปอร์เซ็นต์ที่แบบว่าเอออยากรับคนเข้ามาทำงานอย่างพนักงานเซเว่นอยากจะจ้างคนเพิ่มก็จะได้หนึ่งอัตราคุณจะเห็นว่าเวลาเขาติดใช่ไหมรับพนักงานหนึ่งอัตราอ่ะหนึ่งอัตรานะเออมันก็จะแตกต่างกันตรงที่ว่าสวัสดิการจะแตกต่างกันอัตราจ้างเนี่ยมันจะมีประกันสังคมให้โดยส่วนใหญ่แล้วนะใช้คำว่าโดยส่วนใหญ่ที่ผมพบเจอและพบเห็นมาเขาจะมีประกันสังคมให้แต่ว่าจ้างเหมาเนี่ยมันจะ cover หมดแล้วเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีให้นั่นเองอ่ะประมาณนี้เพื่อให้เข้าใจกันง่ายๆและตรงกันนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวการทำงานที่ใหม่นะครับซึ่งบอกเลยว่าไม่ค่อยจะมีอะไรให้พูดถึงเยอะแยะมากมายนะครับด้วยตำแหน่งด้วยการอะไรด้วยแล้วไม่มีอะไรให้พูดถึงมากมายนะครับก็จะมีแต่มิตรภาพดีๆจากพี่ๆทุกคนที่ทำงานที่นี่นะครับเพื่อนร่วมงานที่นิสัยดีแล้วก็งานที่ค่อนข้างจะไม่หนักมากค่อนข้างจะสบายใช้คำนี้แล้วกันเนาะการทำงานกับทางกึ่งราชการเนี่ยทำให้รู้สึกว่าโอ้เป็นงานที่ค่อนข้างจะสบายแล้วก็อยู่ง่ายนั่นเองนะครับแต่สิ่งหนึ่งคือตอนที่ผมสัมภาษณ์เนี่ยเราย้อนแล้วกันเพื่อให้คลิปมันมีความยาวมากขึ้นเนาะคือการที่ผมไปสัมภาษณ์เนี่ยเขาได้ถามผมว่าคุณทำไมถึงสนใจเข้ามาทำงานที่นี่ทั้งที่คนรู้ว่าเงินเดือนมันน้อยมันจะไม่เหมือนกับที่ผ่านมาที่คุณทำงานเอกชนเงินเดือนมันเยอะเพราะงานเขาเยอะทีเนี้ยงานมันน้อยแล้วจ้างคุณในเงินเดือนที่น้อยทุกอย่าง cover หมดแล้วคุณโอเคเหรอผมให้คำตอบเขาไปประมาณนี้นะครับบอกว่าจริงๆแล้วการที่ผมทำงานแล้วมาหางานณปัจจุบันตอนนี้ผมมีตัวเลขอายุตัวเองเนี่ยใกล้เคียงกับเลขสามสิบแล้วเพราะฉะนั้นผมมองหาความมั่นคงและก็ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนั่นเองซึ่งผมมองว่ามูลนิธิโครงการหลวงเนี่ยมีความเป็นก้ำกึ่งระหว่างเอกชนและรัฐบาลอีกอย่างหนึ่งก็ยังเป็นโครงการที่อยู่ในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับตั้งแต่รเก้าจนมารสิบเพราะฉะนั้นผมมองว่ามีความมั่นคงอย่างแน่นอนเพราะว่าตัวโครงการนั้นเองก็อยู่ด้วยตัวเองได้มานานแล้วครับเขาทำผลผลิตพืชพันธุ์ผลไม้ขายเองเพื่อให้โครงการนั้นอยู่ได้แล้วก็เป็นมูลนิธิเราก็จะจัดงานต่างๆเนี่ยเพื่อประโยชน์เพื่อชาวเขาเพื่อชาวโลกนะครับและเพื่อชาวเราคือเขามีสโลแกนในการทำงานคือการทำงานที่เนี่ยผมมองว่าเป็นความมั่นคงอย่างมากด้วยตัวชื่อเสียงของแบรนด์เองแล้วแล้วไหนจะเรื่องของการทำงานที่กึ่งราชการแล้วถ้าได้บรรจุมันก็คือ perfect เงินเดือนเนี่ยผมไม่เกี่ยงหรอกครับเพราะว่าผมสามารถหางานข้างนอกทำเพื่อเลี้ยงตัวเองเพิ่มเติมได้แต่สิ่งที่สำคัญคือคุณมีมากคุณก็ใช้มากคุณมีน้อยคุณก็ใช้น้อยเพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้สอยอย่างประหยัดเงินเดือนเท่าไหร่คุณก็อยู่ได้นี่เป็นคำพูดหนึ่งที่ผมบอกว่าผมจำมาตั้งแต่สมัยที่แบบคุณพ่อคุณแม่เคยบอกผมตั้งแต่เด็กๆนะซึ่งจริงๆแล้วถ้าเทียบกับยุคปัจจุบันผมมองว่าคำพูดนี้อาจจะใช้ไม่ค่อยได้ละเพราะด้วยเรื่องของค่าเงินที่มันค่อนข้างจะเฟ้อมากขึ้นนะครับค่าครองชีพก็ค่อนข้างจะแพงมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ balance นะครับแต่โดยรวมแล้วคือการตอบคำถามเนี่ยผมอยากจะบอกทุกคนเหมือนเดิมนะครับว่าการสัมภาษณ์ไม่ว่าจะที่ไหนคุณสังเกตองค์กรเขาว่าเขาทำอะไรหนึ่งเลยนะสองคุณสังเกตคนที่สัมภาษณ์คุณช่วงอายุเท่าไหร่คุณจะได้รู้วิธีการตอบคำถามเอาใจเขา สามเนี่ยนะคุณจะต้องตอบให้ได้ว่าที่ทำงานของเขาเนี่ยเกี่ยวกับอะไรทำเกี่ยวกับอะไรเขาต้องการอะไรและเขาอยากได้คนประเภทไหนตามคุณสมบัติที่เขาได้บอกคุณมาคุณจำไว้เลย สามสี่ ข้อที่ผมพูดให้คุณฟังเนี่ยเอาไปใช้ได้ทุกการสัมภาษณ์แต่ว่ามันจะติดไม่ติดเนี่ยผมบอกเลยว่ามีหลายปัจจัยมากๆที่ผมเคยเจอคือหนึ่งเส้นสายคุณก็สู้เขาไม่ได้ละสองเรื่องเงินก็มีส่วนเรื่องหน้าตาของคุณก็มีส่วนสี่เรื่องบุคลิกภาพก็มีส่วนห้าเรื่องของการตอบคำถามก็มีส่วนเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการที่เขาไม่ได้เลือกคุณไม่ได้แปลว่าคุณแย่นะผมต้องพูดตรงๆว่าคุณไม่ได้แปลว่าคุณแย่แต่เพียงแค่คุณอาจจะไม่ตรงไทป์กับทางตัวคนที่เขาจะทำงานร่วมกับคุณด้วยหรือไม่ตรงไทป์กับทางบริษัทที่เขาอยากจะได้คุณอาจจะมีบริษัทอื่นอีกมากมายที่เขาต้องการคุณเพียงแค่คุณยังไม่เจอบริษัทที่ตรงกับคุณและคนที่เขาอยากจะรับคุณเข้าไปทำงานในลูกทีมเขาเนี่ยยังไม่ใช่นั่นเองเออผมอยากให้คุณมองอย่างนี้คุณอย่าย่อท้อว่าการไปสัมภาษณ์เนี่ย ไม่ได้ว่ะยังไงก็ไม่ได้สักทีว่ะคงไม่ได้แล้วมั้งอย่าท้อใจครับตอนที่ผมว่างงานผมก็สัมภาษณ์งานทั้งเดือนเลยนะก็มีความท้อบ้างแต่ผมสุดเชื่อว่าสุดท้ายยังไงก็ต้องมีงานสักงานหนึ่งรับผมแหละครับ <laughs> เพราะว่าผมนั้นก็มีความตั้งใจที่อยากจะทำงานไม่ว่าจะไปที่ไหนนั่นเองนะครับคือการทำงานต่างๆผมอยากอย่างที่ผมบอยบอกคลิปกันก่อนก่อนหน้าเลยบอกว่าไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรทุกอย่างคือประสบการณ์ทุกอย่างคือการเรียนรู้นะครับอยากให้จำเอาไว้ว่าทุกอย่างมีประโยชน์ต่อตัวคุณในอนาคตครับดังนั้นวันนี้ก็จากลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไว้กันด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมอีกนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับโซล่าสวัสดีคนคนคนในกล้องหน่อยสิสวัสดีครับผมชื่อโซล่าฮะสวัสดีฮะผมชื่อโซล่าฮะ โซยะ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 โซล่าบอกบอกบอกคุณผู้ชมดิให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมอ๋อดินแล้วดินแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ